เนี่ยใช้มาเยอะผมแนะนำตัวนี้เลยครับโปรเจคเตอร์เนี่ย FUNFOOX VENO เนี่ยอ่ะเรามาดูงานจริง เนี่ยผมชอบตรงที่มันคมชัดไอตัวนี้เนี่ยนะเนี่ยดูงานสวยมากเลยเนี่ยนี่เป็นงานจริงครับคมชัดเป็น Android Box ในตัวตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ไว้แบบว่าไว้ปรับโฟกัสเวลาเราจะโฟกัสนะเราโฟกัสผ่านมือถือ ข้างหลังเนี่ยนะต่ออะไรได้บ้างเอา hard external hard disk มาเสียบก็ได้เนี่ยอันนี้ external hard disk ผมเอาหนังมาใส่ในนี้แล้วก็เสียบดูก็ได้ หรือนี่ มีสายต่อหูฟังต่อลำโพงได้ตรงนี้นี่อันนี้ IR ก็รับรีโมท ต่อ HDMI ได้มีรีโมทเนี่ยเอามาปรับ แล้วก็มันจะปรับอัตโนมัติบางครั้งเราตั้งเอียงๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำภาพให้ตรงอัตโนมัติเนี่ยตัวเนี้ยชัดคุ้มราคาไม่แพงโปรเจคเตอร์ Veno Pro เนี่ยผมก็มาตั้งตรงนี้นี่แล้วก็ดูโหจอใหญ่ ดีมากเลยตัวนี้ใครสนใจครับผมปักตะกร้าให้แล้วครับ